ปฐมกาลบทที่ยี่สิบ อับราฮัมกับซาร่าที่เกรา อับราฮัมเดินทางจากที่นั่นไปยังดินแดนของเนเกบและอาศัยอยู่ระหว่างคาเดชกับซู ท่านไปอาศัยอยู่ในเมืองเกรา อับราฮัมพูดถึงภรรยาของท่านว่า นางเป็นน้องสาวของฉัน อาบีเมเลกพระราชาแห่งเกราก็ใช้คนมานำซารา ไปแต่พระเจ้าเสด็จมาหาอาบีเมเลกทางพระสุบินในเวลากลางคืน ตรัสกับอาบีเมเลกว่าเจ้าจะต้องตายเพราะหญิงซึ่งเจ้านำมานั้นมีสามีแล้ว ฝ่ายอาบีเมเลกยังไม่ได้เข้าใกล้นาง ท่านจึงทูลว่า ข้าแต่องค์เจ้านายพระองค์จะทรงประหารประชาชาติที่ไม่มีความผิดหรือตัวเขาเองบอกข้าพระองค์ไม่ใช่หรือว่า นางเป็นน้องของฉัน และนางเองก็พูดเช่นกันว่าเขาเป็นพี่ของฉัน ข้าพระองค์ทำดังนี้ด้วยใจซื่อ และด้วยมือที่ไม่มีความผิด แล้วพระเจ้าตรัสกับท่านในพระสุบินอีกว่า เราเองรู้แล้วว่าเจ้าทำดังนี้ด้วยใจซื่อยิ่งกว่านั้นอีกเราเองก็เป็นผู้ที่ป้องกันเจ้าไม่ให้ทำบาปต่อเราเหตุฉะนี้ เราจึงให้เจ้าไม่ให้เจ้าแตะต้องหญิงคนนั้น บัดนี้จงคืนภรรยาของชายนั้นไปเสียเพราะเขาเป็นผู้เผยพระวจนะ เขาจะอธิษฐานเพื่อเจ้าแล้วเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้แต่ถ้าเจ้าไม่คืนก็จงรู้เถิดว่าเจ้าจะต้องตายแน่ เจ้าทั้งเจ้าเองและทุกคนที่เป็นเจ้าของของเจ้า อาบีเมเลกตื่นบรรทมแต่เช้ามืดทรงเรียกบรรดาข้าราชการทั้งหมดของพระองค์มาและทรงรับสั่งเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดให้พวกเขาฟัง คนเหล่านั้นก็กลัวยิ่งนัก อาบีเมเลกตรัสกับอับราฮัมมาเข้าเฝ้า และตรัสกับท่านว่าเจ้าทำอะไรแก่เรานี่ เราได้ทำบาปต่อเจ้าอย่างไร เจ้าจึงทำนำบาปใหญ่โตมายังเราและราชอาณาจักรของเราเจ้าทำสิ่งซึ่งไม่น่าทำแก่เราเลย อาบีเมเลกตรัสกับอับราฮัมว่า เจ้าคิดอะไร เจ้าจึงทำเช่นนี้อับราฮัมทูลว่า เพราะข้าพระบาทคิดว่า ในที่นี้ไม่มีความยำเกรงพระเจ้าเสียเลย พวกเขาจะฆ่าข้าพระบาทเสียเพราะเหตุภรรยาของข้าพระบาท นอกจากนั้นเธอก็เป็นน้องสาวของข้าพระบาทจริงๆ เป็นบุตรหญิงของบิดาของข้าพระบาทแต่ไม่ใช่บุตรหญิงของมารดาข้าพระบาท เพราะนางได้มาเป็นภรรยาข้าพระบาท เมื่อพระเจ้าโปรดให้ข้าพระบาทต้องเดินทางจากบ้านบิดาของข้าพระบาท ข้าพระบาทพูดกับนางว่านี่เป็นความเมตตาที่เจ้าจะทำเพื่อเรา คือทุกที่ที่พวกเราจะไปนั้นจงพูดถึงเราว่า เขาเป็นพี่ชายของข้าพเจ้า อาบีเมเลกจึงทรงนำแกะโคและทาสชายหญิงประทานให้แก่อับราฮัมแล้วทรงคืนซาราภรรยาของท่านให้ ให้ท่านเสียแล้วอาบีเมเลกก็ตรัสว่านี่แน่แผ่นดินของเราที่อยู่ต่อหน้าเจ้า จงอาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้ตามใจชอบ พระองค์ตรัสแก่ซาราว่านี่แน่เราให้เงินหนึ่งพันแผ่นแก่พี่ชายของเจ้าเป็นค่าชดใช้ต่อหน้าทุกคนที่อยู่กับเจ้า เจ้ารับการแก้ไขในทุกเรื่องแล้วอับราฮัมก็อธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าทรงรักษาอาบีเมเลกและมเหสีของพระองค์และทาสหญิงให้หาย สตรีเหล่านี้ก็คลอดบุตรเพราะว่าพระยาเวห์ทรงปิดครรภ์สตรีทั้งหมดในราชสำนักของอาบีเมเลกเพราะเรื่องซาราภรรยาของอับราฮัม